ขอขอบคุณลูกค้าจากจันทบุรีค่ะ ลูกค้าท่านนี้ก็ได้ทำการสั่งซื้อเป็นรุ่นงานหินขัดไซส์กลางแก๊สสองหัวสีเทาค่ะ เคาน์เตอร์เตาของเราไปตั้งมุมไหนๆก็ดูสวยดูเข้ากับทุกมุมค่ะ ใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาอยู่ มาที่ร้านเราครบจบแน่นอนค่ะ ยังมีให้เลือกมากกว่า หกสิบ แบบ และมี สี่ ไซส์ให้เลือกค่ะ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษ มีทั้งแบบใช้แก๊ส ถ่าน ฟืน และมีให้เลือกหลายสีมากค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกมาหน้าร้าน ร้านของเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ยกวางให้ถึงที่และติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อย หรือท่านใดที่มารับสินค้าหน้าร้านเอง ร้านของเราก็จะติดตั้งอุปกรณ์ไปให้เรียบร้อย ลูกค้าสามารถไปต่อกระถังแก๊สและใช้งานได้เลยค่ะ สินค้าดีและบริการดีมีที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ